S408 สีเทาสวยมาก เป็นทรง OM นี่ให้ดูสีก่อน มีภาคไฟฟ้าในตัวด้วยนะ มี tuner พร้อม Martinlee ลูกบิดเหล็กตัน สวย ตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับผมสำหรับคนที่แบบหัดเล่นหรือเอาไว้แบบเอาไว้ใช้ลุยได้หมดเลยนะ ว้าวแจ๋ว1,950 มีของแถมครบเซตหมดเลย เป็นกีตาร์ที่ทำออกมาสวยมากนะครับผม เป็น OM สีนี้ไม่ค่อยมีคนมีนะ สีหายากนิดนึง ของเหลือไม่เยอะนะครับผมตอนนี้ เหลือให้ไม่ถึงหลักแล้วแหละแจ๋วเลย สำหรับคนที่หัดเล่นใหม่ๆอ่ะเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดี เพราะอีกอย่างคอมัน ไม่ใหญ่ แล้วก็ทัชชิ่งมันต่ำเล่นดีตัวนี้ใช้ได้อยู่ มือใหม่ๆไม่ควรพลาด โอเค สนใจสั่งซื้อกันได้นะครับผม สินค้ามีจำนวนจำกัด